มาลุ้นกัน คำเดียวบ่ ให้ห้าบาท มันสมแห้งเลยพี่น้องจ้าเกรงใจอยู่ได้หรอเห็นมาเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาพบกันน้องแมวตอนดึกๆนะจ๊ะเนาะ นี่อย่างว่าเต เลิกงานมา ใส่อันนี้คือเป็น มันเหี่ยวแล้วน้องแมวเก็บมาลืมกิน ประเทศนักเจ้าของอ่ะ สิมาลดน้ำหนักค่ะ มันอืดโผด นึกว่ากระสิ กินนะคะเฮ็ดแจ่วปลาแดก แห้งอืดแห้งขั้นแห้งกินปลาแดก มาเด้อ พี่น้องจ้ะ เรดเบอรี่นะจ๊ะเรดเรดเบอรี่ ที่นี่ก็เป็นรสแบ้ฉันนะจ๊ะภาษาฮอลแลนด์เหี่ยวแล้วน้องมาเก็บมาใส่ตู้เย็นแบบ ลืมกิน กินอย่างอื่นนะกิน อื่นแบบ มาเด้อจ้ะมาเด้อ จมกันนะ อืม เมาเมา อาหารควบคุมน้ำหนักน้องแมว นี่แหละควบคุมเจ้าของ พี่ๆเพิ่นทักเนาะจ้ะ ว่าคืออืดแท้อย่างประมาณนั้น เกรงใจเพิ่น เกรงใจเพื่อนเพื่อน ย่านพี่ๆเพิ่นรับนางแมวบ่ได้นะ ความได้เกรงใจนะจ๊ะพี่น้องจ้า หักๆทุกคนเด้อจ้ะขอบคุณหลายๆที่เตือนนางแมว ขอบคุณหลายๆที่ทุกคนฮักนางแมวเนาะ ถ้าเพิ่นบ่เตือนเฮาเพิ่นบ่ฮักเฮาเพิ่นบ่เตือนเฮาเพิ่นบ่แนะเฮาเนี่ยเพิ่นบ่ทักเฮาซ้ำพี่น้องจ้า บางคนบอกจะอุ้ยทำไมสวยจังเลยอุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอีหยังประมาณนี้นะ นะคะ ถ้าคนเป็นฮักเฮาเพิ่นจะเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆในตัวเฮานะ น้องแม่ว่า ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณพี่ผู้ใหญ่ พี่ผู้ใหญ่ใจดี Channel นะจ๊ะที่เพิ่นทักให้นางแมวโหโตนะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อืดโพดแม่นบ่คะ รับนางแมวบ่ได้บ่ ทนทนเอาเด้อพี่น้องจ้า อย่าฝ่าเบื่อกันหลายค่ะฮักฮักนางแมวไว้แน่ ฮักได้น้อยแต่ให้ฮักนานๆนะจ๊ะ บ่หลายโพดเนาะ ถ้าคลิปนี้ทักทายเด้อจ้ะพี่น้องจ้ามาทักทายเนาะ อืม บ่กล้ายำเลย มันสม กลืนลึกกลืนลึกเอานะกลืนลึกกลืนลึกด้วย อืม <coughs> โอ้ยแซ่บ จิ้มปลาแดก น้ำปลาแดกน้ำตาลชูรสน้ำปลา พริกป่น แอคเสือ เข็ดแขวเลย อาหารลดน้ำหนักอาหารควบคุมน้ำหนักของน้าแมว อืม เรื่อยๆเรื่อยๆเกิดเลย บ่กล้ายำเนาะมันเสียวฟันแหม วิธีการควบคุมน้ำหนักของนางแมวเด้อ พวงนี่แม่ เห็นไหมพี่น้องจ้ะ อวดอวด กินพวกน้อยกัน จะว่าน้ำแม่สิกล้ากินคำเดียวป่ะเนี่ย ให้ลุ้นกันก่อน ว่ามีผู้ใดบ้าในสำนักแม่ดอกเนาะพี่น้องจ้ะ มาลุ้นกัน คำเดียวบ่ ให้ห้าบาท มันสมแห้งเลยพี่น้องจ้าเกรงใจอยู่ได้หรอเห็นมาเลย ส้ม นะคะ เบิดแล้วพี่น้องจ้า ไปแล้วพอกันไหมรักและคิดถึงทุกคนเด้อค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ